โอเค เริ่มออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้วส่วนใหญ่
เตอะไรอยู่ด้วย กันยา นะจ้าแม่แม่
โอ้ Royal Enfield โอ้ คันนี้สวย แบมุกับแบมุ
Ayam ayam.
เอออายามุ อาเบดีกว่ามั้ง
Ada ada
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปสตูล
ไปทำอะไร
งานบุญครับผม
งานบุญที่ไหนครับ
ควนกาหลง
อยู่กี่วันครับ
อยู่ สามวันสองคืน
สามวันสองคืน ออกแล้ว นี่
โอ้แหลก แหลกแหลกแหลก
เด็กอ้วนเลยไอเด็กรอดเด็กรอด
โอ้ยดีท็อปวี น้ำบริการน้ำอ่ะแวะจอดปั๊ม
เออ มีมีมีนิดหน่อยแบ่งกันกิน
thank you thank you thank you จากอ้วนจากอ้วน จากน้ำ อันนี้มีอ๋อหม้อน้ำรั่ว
ใส่ชะใส่ยาก
มันถอดทำไมนี่หลุดเหรอ
ไม่ไม่จะจะให้น้ำมันบางนิดนึง
อ๋อ
มันหนาเกิน
ครับ ครับน้ำมัน
น้ำมันทำทำเพื่อซิ่ง แต่วันนี้ไม่ซิ่ง
<laughs> ขี่เรื่อยๆร้อยหนึ่ง
อ่า
Balok jin, balok jin. Kan kau tiung dah kena tu.
อุปกรณ์นี้เปิดอู่ได้เลย เครื่องมือช่าง หนักไหมหนักไหม
โอ้หนัก <laughs> เครื่องมือ
กี่กิโลนั่น
น็อตน็อตใครหลุดมีน็อตนี่ เอ้ยสิบกว่ามั้ง ซ้ายซ้ายหลุด
บังไซฟู
โอ้ยตั้งเยอะ ตั้งเพียบ
อ่าถ้าไม่เป็นอย่ามั่วไม่เป็นอย่ามั่ว
โอ้ใจเหล็กเนาะแน่นอนแน่นอน ใจ อยู่รอรอบ
อกไก่นี่
ดูแม่แม่อยู่ไหนเลย ช่างแม่ เออช่างแม่ ช่างแม่เลยไปยี่เลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการขับขี่บาย พญาแย้